อังอังอังสวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกคนผม สวัสดีครับทุกคนกินข้าวกันหรือยังครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ Doraemon story of seasons นะครับ Friends of the Great Kingdom ฉบับทดลองเล่นนั่นเองครับผม คือผมอยากลองเล่นเกมอ่าสไตล์นี้นะครับ ก็เลยแบบ เอ้ยลองมาโหลดเล่นดูหน่อยละกัน ลองเล่นละกัน เอออะไรแบบเนี้ย เผื่อว่าแบบถ้าถูกจริตเราก็ซื้อ แล้วก็อีกอย่างมันมีภาษาไทยด้วยครับผมขี้เกียจแปลภาษาอังกฤษ เนื่องจากเราไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็เลยแบบเพื่อความรวดเร็วนะครับผมขออนุญาตเป็นภาษาไทยเลยละกัน ถ้าพร้อมแล้วไปลองเล่นกันดีกว่าครับสำหรับใครที่อยากลองเล่นเหมือนผมนะครับผมก็สามารถไปกดทดลองเล่นได้ใน Steam นะครับผมไม่แน่ใจว่าแพลตฟอร์มอื่นมีไหม แต่ผมเล่นผ่าน Steam นะครับ ฟาร์มในฉบับทดลอง เอาใหม่ใหม่ฟาร์มในฉบับทดลองเล่นจะอยู่ในสภาพที่มีความคืบหน้ากว่าตอนเริ่มเกม ในฉบับวางจำหน่าย โดยจะเริ่มเกมในสภาพที่มีไอเทมและเฟอร์นิเจอร์บางอย่างอยู่แล้ว นอกจากนี้ฟังก์ชันบางส่วนและอีเวนต์จะเป็นแบบเฉพาะสำหรับฉบับทดลองเล่น ผมไม่แน่ใจว่ามันมีภาคก่อนหน้านี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันเชื่อมกันขนาดไหนนะครับ <laughs> อันนี้เราเล่นข้ามภาคเลยนะ มาลองมาลองภาคเป็นตัวละครกันดีกว่านะครับ เอาละตั้งแต่วันนี้ฉันจะพยายามช่วยงานในฟาร์มเต็มที่เลย เออ ตั้งใจน่าดูเลยนะโนบิตะ
うん。
อืม ก็การทำ อืม ก็การทำให้ฟาร์มดูมีชีวิตชีวา มันสนุกออกนี่นา <laughs> สิ่งสำคัญที่สุดก็คือทำด้วยความสนุกเนาะ
ねえ。
ถ้าตอนไหนทำคนเดียวลำบากก็เรียกฉันได้นะ ฉันจะมาช่วยเอง เสียงใจแอนทำไงดีวะ เฮ้ย ไว้ใจพวกเราได้เลย ก็ช่วยไม่ได้นี่นา เดี๋ยวพวกเราจะช่วยเอง
ありがとう。
ขอบคุณนะ แปลกๆอะคุณสามารถเล่นฉบับทดลองเล่นได้อย่างอิสระเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์นะครับผม มาเรารับบทเป็นใครอะ เป็นโนบิตะเหรอ อ๋อ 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 ปุ่มเดินนะครับ โอเค อันนี้บ้านเราเหรอ ขออนุญาตสำรวจนะครับ ตรวจสอบ โอเค ออกไปข้างล่างก่อนแล้วกัน ไปข้างนอก ข้างนอก ก็เมื่อกี้จะมีคำอธิบายอะไรต่างๆนานานะครับผมก็ใครว่างก็ไปอ่านได้นะครับผม <laughs> อ่า พลั่วอยู่ไหนนะ <laughs> อ๋อ นี่ไง นี่ เรามีพลั่วนะครับ พรวนดิน พรวนได้ป่ะ
えい。
เฮ้ย เฮ้ย แล้วเรามีอ่าเมล็ดเท่าไหร่เอ่ย เรามีเมล็ดแค่สาม แต่เราพรวนไปเยอะมาก ไปตักน้ำก่อนอันดับแรกไม่มีน้ำ จุ่มจำ ภาพน่ารักมาก ใช้ของวิเศษไม่ได้เหรอ อุ้ย โตไวมาก <laughs> อ๋อมีอันนี้อีก หว่านเลยครับ หว่าน รถไป ชาวไร่ ผมอยากไปดูเมือง ขอไปดูเมืองก่อนนะ ไปทางไหนเอ่ย นี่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  แม่น้ำสายสัมพันธ์ ไม่ใช่ หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราลองกลับไปอ่านป้ายที่บ้านก่อน สมกับเป็นโนบิตะนะครับผม หลงทาง โดเรมอน <laughs> โดเรมอนช่วยด้วย
こんにちは。
สวัสดีจ้าโนบิตะ อ่านี่ไงโดเรมอน ไงโนบิตะ เอ้าเราไปไหนกันมา เราขอหาทางเข้าหมู่บ้านก่อน นี่ไง นี่ไงหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า เราจะทำอะไรต่อนี่คืออะไรอ่ะ หยุดนะ ห้ามผ่านโดยไม่ได้รับอนุญาต โอเคครับ ขอโทษครับ <laughs> นี่ ตอนนี้เราอยู่หาดตะวันนะ โอเค นี่ไงสิ่งที่ต้องทำนะครับ เลี้ยงอัปปาก้ากันเถอะ ถนนมอมอนะครับ อยู่ตรงนี้ เจอแล้ว ใช่หรือเปล่า โอเค ใช่ใช่ใช่ นี่ใช่ป้านี่ร้านหรือเปล่า ไหนครับ ขอดูหน่อย เอ้า โมแมน ขออนุญาตครับ
あれ？
เอ๋ ไม่มีใครอยู่เลย ออกไปข้างนอกหรือไงนะ ช่วยไม่ได้ แล้วค่อยมาใหม่แล้วกัน
はーい、
อ้าว
そこに並んでね。
เอ๋ ได้ยินเสียงนะครับ
順番にブラシをかけてあげるよ。こんにちは。
สวัสดีครับ
こんにちは。
สวัสดีค่ะ
お兄ちゃん、
พี่เป็นใครนะ
誰？僕、のびのび太。メリー。
อะพี่สาวมาใช่หรือเปล่า ฉันชื่อเซลลี่นะครับผมเปิดร้านขายของชำอยู่ที่นี่ อ๋อ ขอดูก่อนว่าเรามีคอก มีที่เลี้ยงไหมครับ เอ่อ ตรงนี้ใช่หรือเปล่า โอเค เราเลี้ยงตรงนี้ได้
いらっしゃいませ。
ซื้ออัปปาก้าครับ เรามี <laughs> เรามีห้าร้อยอัปปาก้าสี่ร้อย ซื้อเลย อุ้ยต้องตั้งชื่อด้วยหรอ ตั้งชื่ออะไรดีอ่ะ อืม น้องอัปปาก้าตัวแรกนะครับ ชื่อว่าแรกเข้านะครับ นี่คือตัวแรกของเรา
ねえねえ。
ชื่อเพราะดีนะ จากนี้ไปก็สนิทให้มากล่ะ ฉันจะพาอัปปาก้าไปส่งที่คอกนะ โอเค ขอบคุณมากครับ จ๊ะเอ๋หนึ่งตัวน้องอัปปาก้า เยี่ยมเยี่ยมแรกเข้าวันนี้ก็แข็งแรงดีนะ เราต้องอ่าเติม เติมอาหารให้น้องนะครับ ด้วยใช้อะไรอ่ะ เดี๋ยวมาฮะเอาอาหารมาให้นะครับ คุณพี่แรกเข้านะครับผม ขอไปเอาตะข่ายจับแมลงก่อน เดี๋ยวนี้แมลงเยอะมาก ตรงนี้ใช่ปะ มา เราได้ตาข่ายแล้วครับ เมื่อกี้เขาก็สอนวิธีใช้แล้วเรียบร้อย มาทดลองกัน จับได้เลยปะ
やっ。
ชวบ อื้อหือ ดูยิ่งใหญ่มาก ผีเสื้อขาวนะครับผม ขนาด สามสิบสี่จุดหก มม <laughs> จะข้ามแล้วเนี่ยวันนี้ ไม่ได้ทำ ไม่ทันทำอะไรเลย นี่หรอ ต้องมาคุยตรงนี้หรอ
これ。
นี่ไง นี่ไง แต่แดม ย่านะครับ สำหรับเลี้ยงสัตว์ ขอเอาอีกได้ปะ
いらっしゃいませ。
โอเค ไม่มีละ บอกลาอะไร
また来てね。
ไม่มีลาสักตัว ไปครับ เอาอาหารให้พี่อัลปาก้า แล้วเราจะต้องทำไงอ่ะ อุ้ยแต่แสงสวยมากเลยอ่ะ ไปก่อน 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 พี่อัลปาก้าไม่มีอะไรกินแล้วน่ะ หยิบออกมา ใส่ลงไปหนึ่ง โอเค สวัสดีครับ <laughs> เฮ้ยดูจับน่ารักมาก โอเค ปล่อย ปล่อยนะครับ เฮ้ย เราไม่ได้ส่งอะไรขายเลย โอเคครับผม มัน มันก็ใกล้มืดแล้วนะตอนนี้ หัวค่ำแล้วครับ สวัสดีกลับมาแล้วเหรอ
あら？
คือผมไม่รู้ว่า demo เนี้ยมันจะให้เล่นไปถึงไหนได้ครับ แต่ว่ามันมีระยะเวลาจำกัดก็คือหนึ่งสัปดาห์นะครับ เอาว่าเดี๋ยวผมจะนอนก่อน นอนได้ปะ ในห้องผมอีกห้องหนึ่งนี่ว่า แล้วเราอาจจะต้องมาเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ ถ้ามีนะครับ <laughs> หวังว่านะครับผม ก็น่ารักดีครับผม โอเค ผมนอนละ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม วันนี้โนบิตะและเพื่อนๆขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ